สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Nissan Intelligent Choice กรุงไทยนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆ เอ็น ไอ ซี by กรุงไทยนะครับ บริษัทของเรานะครับ อยู่ในเครือเดียวกันกับ Toyota Sure กรุงไทยนะครับ แล้วก็ Nissan กรุงไทย แล้วก็บริษัทรถนำเข้าคาร์รอฟนะครับ คือธุรกิจในเครือของเราเนี่ยครับ มีหลายธุรกิจ ซึ่ง เอ็น ไอ ซี คือหนึ่งในธุรกิจของทาง Nissan Nissan Intelligent Choice กรุงไทยคืออะไร Nissan Intelligent Choice คือ Authorized Dealer นะครับ เป็นผู้แทนจำหน่าย ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจาก Nissan Motor ประเทศไทยนะครับ จำหน่ายแต่รถ Nissan ใช้แล้วมือสองที่คัดคุณภาพพิเศษเกรด A และได้มาตรฐานผ่านการรับรองถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จุด หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายการนะครับ ก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับ รถทุกคันเราคัดสรรมาอย่างดี ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อใดๆ ทางเรามีใบ Certified Used Car ออกให้ท่านนะครับ แล้วก็ยังมีประวัติ Inspection ของรถยนต์ทุกคันให้ท่านได้ตรวจสอบได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ผมวันนี้ขอนำเสนอรถคันนี้นะครับ เจ้าตัวคันนี้คือ Nissan Teana สองจุดห้า XV Navigator แล้วก็มี Sunroof เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับของ Nissan รุ่นนี้นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้เนี่ยผลิตจากโรงงานปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็นำมาขายหรือว่าจดทะเบียนใช้ในปี สองพันสิบเจ็ด มาอยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูทุกจุดของรถคันนี้นะครับ ตามมาเลยครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ หมุนรอบหนึ่ง ตัวนี้จะได้เป็นตัวสีดำนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวท็อปสุดเลย เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี Teana สองจุดห้า XV นะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันที่หน้ารถกันก่อน Teana นะครับก็จะได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ เป็นเลนลูกแก้วมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกสปอตไลท์ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในโซนโซนของด้านนี้นะครับ กระจังหน้านะฮะเป็นโครเมียม ให้ลุคดูแบบหรูหรานะครับ แล้วก็แนวแบบผู้บริหาร ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ ข้างหน้าก็จะมีให้สองจุด ด้านหลัง สี่จุดนะครับ มีเรดาร์ให้รอบคันเลย ในส่วนของยางนะครับ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาเป็น Michelin Primacy โฟร์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ยางผลิตสัปดาห์ที่ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สเปคยางคือ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะฮะ ในส่วนของกระจกข้างก็จะมีไฟเลี้ยวฝังไว้ให้แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะฮะ ตัวประตูก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ รอบกระจกเลยนะฮะ มือจับเป็นโครเมียม กุญแจเป็น Keyless Immobilizer นะครับ สามารถกดเปิดปิดประตูตรงนี้ได้เลย ในส่วนของด้านหลังนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟ มีเซ็นเซอร์ถอย อย่างที่ผมบอกให้ถึง สี่ จุด ตัวนี้ก็เป็นโครเมียม ให้ความหรูหรานะครับ สองจุดห้า XV ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปดูภายในกัน เปิดห้องเครื่องนิดนึงครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องเดิมๆเลยนะฮะ ยังไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เครื่องแห้งสนิทเลยนะฮะ ในส่วนของน็อตยึดต่างๆ ซอกในเดิม ตัวนี้นะครับก็มีถอดน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ อ่า ไปเก็บสีสะเก็ดหินดีดแค่นั้นนะครับ อันนี้คืออันไหนถอดไม่ถอดเรารายงานตรงนะครับ ตัวนี้ไม่ซีเรียสครับ แต่เรามาดูในส่วนของภาพรวมดีกว่าในส่วนของพวกแก้ม แก้มขวาแก้มซ้ายนะฮะ เห็นไหมครับ แก้มขวาไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ ผมไล่ให้ดูนะครับ อย่างช้าๆเลย ไปดูในส่วนของแก้มซ้ายบ้าง นี่นะครับ ไม่มีขันแกะไม่มีขยับนะครับ เหลี่ยมไม่ถลอก ตัวคานหน้าเดิมทุกอย่างนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ ทีนี้ไล่มาดูที่ฝากระโปรงบ้างนะฮะ ตัวนี้เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบทุกอย่าง สติกเกอร์โรงงาน สติกเกอร์มอกอยู่ครบทุกอย่างนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกระดูกงูที่ประตูกันบ้างนะครับ สี่ด้านเลย อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์ค ไม่มีแหว่งตรงไหนเลย ซอกในนะครับ ประตูน็อต น็อตยึด ไม่ขยับ ไม่มีขันแกะนะครับ อยู่ครบทุกอย่าง ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ่าทีนี้มาดูประตูหลังขวากันบ้างนะฮะ ผมไล่ให้ดูนะฮะช้าๆช้าๆเลย ไม่มีแหว่งนะครับอยู่ครบนะฮะ สีหลังคาไม่เคยทำนะครับ ให้ฟังเสียงเลย บางๆนะครับบางๆ ทีนี้เราไปดูประตูหลังซ้ายกันบ้าง ไล่ให้ดูเลยนะครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบหมด ไม่มีแหว่งนะครับ ไปดูด้านซ้ายต่อเลยครับ นี่คือในส่วนของหน้าซ้ายนะครับ สวยๆเลยครับสวยๆ ทีนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของ Option ภายในนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอสรุปนะครับในส่วนของห้องเครื่องก่อนนะครับห้องเครื่องนะครับก็ไม่มีชนหนักมานะฮะมีแค่แกะ น็อตยึดฝากระโปรงไปทำสะเก็ดหินดีดทำสีแค่นั้นเองนะฮะสติกเกอร์อะไรเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบทุกอย่างนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาอะไรไม่มีขยับไม่มีโดนมาแน่นอนนะฮะเครื่องแห้งไม่มีน้ำมันคราบไหลเยิ้มนะครับ น้ำไม่ดันนะครับเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงเครื่องแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าน้ำดันหรือเปล่านะครับอ่าตากล้องไปสตาร์ทเครื่องเลยครับ นี่นะครับ ให้ฟังเสียงใกล้ๆก่อนนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเดินนิ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเปิดฝาน้ำหม้อน้ำออกมาแล้วนะครับ น้ำไม่ดันนะครับปกติทุกอย่างไม่มีฟองอากาศออกมาเลย นะครับเครื่องไม่มีปัญหาใดๆไม่ฮีทนะฮะทีนี้เรามันดูในส่วนของน้ำมันเครื่อง นะครับไม่มีควันออกมานะฮะ น้ำมันเครื่องยังใสๆอยู่เลยเพราะว่ารถทุกคันของเรานะครับผ่านการ ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นรถในเครือผู้บริหารของเรานะฮะ ของ Nissan Intelligent Choice นะครับ มีการตรวจสภาพเช็คระยะทุกระยะทุก หนึ่งหมื่น โลนะครับ มั่นใจได้ครับทีนี้เราไปดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับเริ่มจากแผงประตูข้างนะครับตัวนี้ก็ Memory Seat นะครับสองตำแหน่งให้เราเลือกปรับได้นะครับตามความถนัดของผู้ขับขี่รถได้ถึงสองท่านนะฮะตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับปรับปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าพับข้างนะครับตัวนี้จะตกแต่งด้วยลายแนว Kevlar นะฮะ ตัวเบาะนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำ มีระบบปรับไฟฟ้าให้คู่หน้านะครับ ด้านคนขับจะเป็นปรับได้แปดทิศทางนะครับ ตัวนี้ครับ หน้าหลัง ขึ้น ลงนะครับ ตัวนี้พนักพิงนะฮะ ส่วนในปุ่มของตัวนี้เนี่ยคือดันเบาะหลัง ด้านหลังของเรานะครับ จะไปดันตรงส่วนตรงนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปดูในรถนะฮะ เข้าไปในรถไปดูกัน ในส่วนของแอร์นะครับ ก็จะเป็นระบบ แยกโซนนะครับ อิสระเป็นดิจิตอลนะครับ ปุ่มกด ความพิเศษของ Teana สองจุดห้า XV ตัวท็อปนะฮะ ก็จะได้ในส่วนของเครื่องเสียง Bose มาให้นะฮะ เก้าลำโพงรอบคันเลย ซึ่งให้สุนทรี ในการรับฟังมากนะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟที่มอนิเตอร์ครับ ที่หน้าจอ ปรับสว่างปรับมืดนะครับ แล้วแต่ เราชอบได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงหลัง ช่องเสียบการ์ดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดอ่าเรดาร์เตือนรอบคันนะครับ ว่ามีวัตถุอะไรใกล้ๆเราไหม ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Eco Mode นะครับ ไว้สำหรับการประหยัดน้ำมันนะครับ เวลารถติด ตัวนี้ม่านหลังไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้ปุ่ม traction control เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเปล่า ผมกดให้ดูเลย อ่ากดเปิดแล้วนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ากดปิดต่อนะฮะ ในส่วนของ Teana นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะที่ที่ที่บอกนะครับ เขาจะมีเรดาร์มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้รอบคัน ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเตือนนะครับ เวลาสมมุติว่ามีรถ จากทางด้านหลังเราทางด้านขวาเนี่ยกำลังจะแซงขึ้นมา แล้วอยู่ในมุมอับของสายตาเราพอดี ตัวนี้ไฟจะเตือนนะครับ ว่าอย่าเพิ่งให้เราออกนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ เรดาร์จับเลนท้องถนนนะครับ เวลาเราเผลอขับกินเลนอะไรเงี้ยเขาก็จะเตือนไว้ให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ในส่วนของไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ พวงมาลัยจะเป็น ระบบ multifunction ด้านซ้ายจะเป็น ปรับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ต่างๆ ตรงนี้ครับ ผมกดตรงนี้ ก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้ดู ว่าใน option เขามีอะไรบ้างนะฮะ มีเข็มทิศ มีเตือน ตรงนี้เดี๋ยวเป็นรายละเอียดในส่วนลึกนะครับ ที่ทางผู้ขับทางเจ้าของรถเดี๋ยวมาเซตกันอีกทีนะฮะ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็วไว้ได้นะครับ แล้วก็ บลูทูธนะครับ รับสายคุยผ่านบลูทูธผ่านเครื่องเสียงตัวนี้นะฮะ ออกลำโพงเก้าลำโพงเลย ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปจะได้ Navigator ระบบนำทางมาให้นะครับ จากโรงงานเลย จะเป็นระบบ Push Start Keyless อย่างที่ผมบอกนะครับ กุญแจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องหยิบออกมานะครับพกไว้ในกระเป๋าได้เลยแล้วกดปุ่มทุกอย่างประตูเปิดปิดล็อกแล้วก็กดที่มือจับประตูสตาร์ทเหยียบเบรกกด Push Start ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเอากุญแจมานะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับตรงแผงคอนโซลก็จะตกแต่งด้วยลายออกแนว Kevlar นะฮะ ทั้งหัวเกียร์ให้ความหรูหรานะครับ จะมีช่อง ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ ไว้เสียบชาร์จแบตนะฮะแล้วก็มี power outlet อยู่ตรงนี้ให้หนึ่งจุด ถุงลมนิรภัยนะครับก็จะมีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับ หกจุดนะฮะคู่หน้าที่เบาะแล้วก็ที่เสากลางนะครับตรงนี้ และที่สำคัญนะครับตัวท็อปของท่านนะครับตัวท็อปคันนี้นะครับ จะได้เป็นซันรูฟมาให้ด้วยนะครับระบบซันรูฟเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า อ่านี่เปิดนะครับใช้งานได้ตามปกติเลย เพิ่มความสุนทรีในการขับขี่นะครับดูแล้วแบบเวลาเราขับอยากได้ feel แบบอยากเห็นข้างนอกบ้างครับก็ไม่อึดอัดเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นหลังคา แก้วอยู่แล้วนะครับกันกันกันแสงนะครับแล้วก็กันความร้อน ถ้าเราอยากจะปิดเราก็ปิดได้นะครับ ทีนี้มาดูกันต่อในส่วนของที่เท้าแขนบ้าง อ่าตรงนี้เราเปิดชั้นแรกขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะไว้สำหรับวางของ วางโทรศัพท์อะไรได้นะครับ มีสายตรงนี้ไว้ลอดออกมาเวลาเราเสียบชาร์จแบตตรงนี้มี power outlet ให้หนึ่งจุดนะฮะนี่ ไปดูในส่วนของ แถวหลังกันบ้างนะครับ แผงประตูข้างนะฮะ ก็จะตกแต่งเหมือนข้างหน้าเหมือนกันนะฮะ เบาะหนังสีดำยังสภาพดีนะครับไม่มีขาดไม่มีย่นเลยนะครับตึงๆเนียนๆเลย ตัวนี้จะได้แอร์ในส่วนของผู้โดยสารแถวหลังมาให้ด้วยนะครับอยู่ในช่องตรงนี้นะครับก็เย็นทั่วถึงกัน เราไปมองในมุมของด้านหลังมองมาหน้ารถนะฮะ นี่ครับดูกว้างขวางครับ เพดานทุกอย่างนะครับใหม่นะครับไม่มีรอยดำเลอะเทอะสกปรกอะไรใดๆแม้แต่นิดเดียวเลยความพิเศษของเทียน่าอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเวลา ท่านนะครับ ดับเครื่องนะครับก็กดดับปุ๊บตัวเบาะเขาเนี่ยจะสไลด์ถอยหลังไว้ให้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการขึ้นลงนะครับ ส่วนถ้าเรากลับเข้ามาที่รถแล้วมาสตาร์ท เบาะก็จะดันเข้ามาใหม่เหมือนเดิมนะฮะ อ่าตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของ Option กันบ้างนะครับ ในส่วนของ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน เราสามารถ ดูได้นะครับจากตัวปุ่มคาเมราตรงนี้ นะฮะ กดทีนึงนะครับ ก็จะเห็นตัวนี้รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนที่มุมกระพริบ นี่ก็คือเป็นเรดาร์จับของเขานะครับ ว่ามีวัตถุใกล้ไกลชิดตรงไหนเตือนให้เรานะครับ ตัวนี้คือกล้องหน้านะครับ ส่วนถ้าเราใส่เกียร์ถอยเนี่ย จะสับเป็นกล้องหลังให้อัตโนมัติ ถึงแม้ว่าเราไม่ไม่กดปุ่มตัวคาเมรามันก็จะขึ้นกล้องถอยหลังให้เราอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ บอสลองเดินรอบคันใกล้ๆหน่อยครับ เดินรอบคันที่จะ test เรดาร์ อันนี้นะครับ อ่า นี่จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะฮะ เห็นไหมครับ ทีนี้ไปด้านหน้าบ้าง ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นกล้องเตือนเวลาเราถอย ถ้ามีวัตถุอยู่ใกล้ตัวนี้ก็จะมีกรอบขึ้นมาให้ อ่าเนี่ยนะครับ จะขึ้นกรอบสีเหลืองไว้ให้นะครับ นี่คือมีวัตถุใกล้ชนแล้วนะครับ ก็ให้เราระวังนะครับ แล้วก็จะมีเสียงเตือนให้อีก ในระดับหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม แล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ของเขานะครับก็ ดูแล้วมีพื้นที่กว้างขวางนะครับ สามารถโอ้โหใส่ถุงก๊อฟได้หลายถุงเลยแล้วแล้วก็พวกกระเป๋าเดินทางนะครับ ผมว่าต้องมีอย่างต่ำๆก็ต้องมีสี่ใบได้นะฮะ แล้วก็ความพิเศษของเขาคือตรงนี้นะฮะ เราสามารถดึงเพื่อที่จะปรับพนักพิงเบาะของผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยพับลงไปไว้วางของยาวๆได้อีกนะครับ ทั้งสองข้างเลยตรงนี้นะฮะ มาดูในส่วนของตัว body ครับ เริ่มที่ตะเข็บซีลกาวนะครับ เดินตรงนะครับ เนียนสนิทจากโรงงานเลย นะฮะ ไม่มีชนนะฮะ ดูในส่วนของสันท้ายรางน้ำด้านขวานะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คนะครับ ดูที่มุมนะครับ ไม่มีสีโป๊ใดๆนะครับ ไม่แตก ทีนี้มันดูในส่วนของด้านซ้ายบ้าง เม็ดอาร์คนะครับ อยู่นะครับ อยู่นะฮะ ตัวสันตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ไม่มีสีโป๊นะฮะ ในส่วนของหลุมยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ทุกอย่างแม่แรงเครื่องมือชุด ช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรอยู่ครบหมดนะฮะ ตัวเดิมๆของเขาเลย ตะเข็บกาวซีล สีเดิมจากโรงงานนะครับ จะเป็นสีนี้นะครับ ไม่มีชนไม่มีทำสีนะครับ สภาพหลุมยางดีมาก ไม่มียับ อย่างที่แจ้งนะครับ คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สี่ ตัวรอบคัน จะมีที่ ฝังอยู่ตรงใต้ไฟเลี้ยวนะครับ ทั้งสองข้างก็คือ สอง ตัวแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีที่ใต้โลโก้นิสสันตรงนี้อีกหนึ่งตัว นี่นะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่สี่ จะอยู่ที่ตรงมือจับเปิดฝากระโปรงท้ายนะฮะ ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ สภาพช่วงล่างเป็นยังไงกันต่อนะครับ ผมรีวิวให้ดูแบบที่ท่านผู้ชมไม่ต้องมาดูรถเลยนะฮะ ให้เห็นแบบทุกจุดทุกรายละเอียด แล้วก็มีใบรับประกันออกให้นะครับ ถ้าชอบถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ รถทุกคันของเรานะครับ ที่จำหน่ายเรารับประกันให้ท่านถึง สองหมื่น กิโลเมตร หรือว่า หก เดือนนะฮะ แล้วยังมีใบ inspection มีใบ Certified Used Car จากทางนิสสันของเราออกให้ท่านอีกนะฮะ เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจ กับสินค้าที่ท่านได้ซื้อไป พิกัดนะครับโชว์รูมอยู่ที่รามอินทรากมสี่นะครับ กิโลเมตรสี่นะฮะ หรือว่าหน้าปากซอยรามอินทราซอย ยี่สิบ สามารถโทรเข้ามาติดต่อมาทดลองขับนะครับ เรามีบริการส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้าน มีบริการจัดไฟแนนซ์ ให้ท่านนะครับ ทั่วประเทศไทยท่านไม่ต้องเดินทางมาที่นี่ก็ได้ครับ เรามีบริการส่งอยู่แล้วนะฮะ เรามีไฟแนนซ์อยู่ใน มือของเราถึง สิบ กว่าไฟแนนซ์ เราสามารถระบุเลือกไฟแนนซ์ที่ตรงตามเกณฑ์คุณลักษณะเกณฑ์การพิจารณาของทางลูกค้า ให้ท่านยื่นทีเดียวแล้วผ่านได้ทันทีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของช่วงล่างกันต่อนะครับ
ไปกันต่อนะครับ ไปดูในส่วนของช่วงล่างกันเลย เดี๋ยวจะรีวิวให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ แบบท่านไม่ต้องมาชมถึงที่ตรงนี้เลยนะครับ ถึงท่านมาก็ไม่ได้ดูในช่วงล่างแบบที่ผมกำลังจะโชว์ให้ดูนะครับ อ่า เราไล่มาจากตัวด้านหน้าเลยดูโช้คอัพนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับ ไม่รั่วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อ catalytic นะฮะ อ่า มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะฮะ ลูกหมากปีกนกอะไรสมบูรณ์แห้งๆ พร้อมใช้งานต่อได้ทันที ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโช้คอัพและก็สปริงนะครับ ยังแห้งอยู่นะฮะ ไม่รั่ว ไปดูนะฮะ เห็นไหมครับ แชสซีสวยๆเลย รับประกันไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ ผมให้ท่านเห็นจะๆเลย อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของด้านหลังบ้าง โช้คอัพหลัง อ่า ตรงนี้จะเป็นด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ สวยๆเลยครับ สวยมากๆ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มคำเดียว ไม่มีคำไหนจะมาแทนคำว่าคุ้มแล้วครับ ดูด้านนี้มั่งนะฮะ เห็นไหมฮะ โช้คอัพแห้ง สปริงแห้ง แชสซีเดิมๆนะฮะ คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ชนหนักมาแน่นอนครับ ตัวถังไม่ได้ตัดต่อนะครับ ไล่ดูเลยนะครับ นี่นะฮะ เราขายของจริงครับ แล้วก็รถของเราก็เป็นรถจาก บริษัท นิสสันกรุงไทยอยู่แล้วนะครับ เป็นผู้บริหารในเครือนะครับ มีใบรับประกัน Certified Used Car ให้ท่าน รับประกันหลังการขาย หก เดือน สองหมื่น กิโลเมตรให้ท่านอีกนะครับ ซื้อไปไม่พอใจยินดีนะครับนำรถกลับมาคืนนะครับ เราคืนเงินให้ท่านเต็มจำนวนครับ
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Teana สองจุดห้า XV สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด นะครับ กับไมล์เพียง เก้าหมื่น เศษๆเท่านั้นนะฮะ สภาพ body ตัวถังสวยนะฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะครับ เป็นรถรับรองนะครับ จากบริษัท Nissan Intelligent Choice นะครับ กรุงไทยของเรานะฮะ รถทุกคันนะครับ ผ่านการตรวจสอบสภาพ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายการทุกคันนะครับ ก่อนส่งมอบท่านนะครับ เช็คระยะตามกำหนดเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกคันนะฮะ ซื้อรถจากทางเรานะครับ คุณมั่นใจได้นะฮะ สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะฮะ สุดท้ายนะครับ ก่อนไปนะครับ ผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง ในchannel ให้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ รถคันต่อๆไปของเรานะครับ ที่ผมจะรีวิวให้ท่านดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ในเรือของเรานะครับ มีรถจัดจำหน่ายให้ท่านมากถึง หนึ่งพัน กว่าคันนะครับ ท่านสามารถเลือกได้นะครับ ถูกใจคันไหนเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ